เบียงคำใหญ่ๆตำ30กีบอิตาลีมาเด้อคำใหญ่ๆตาสดๆ ได้ละสั่งแล้วคือมึนตึบ เขาได้อีหยังมาแล้วพี่น้อง สวัสดีค่ะสาวเดือนจากมาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องค่ะเขาได้อีหยังมา เขาได้30กีบมาค่ะพี่น้องค่ะที่เขาเจ้าฟอกแล้วเนาะ ของอิตาลี เขาไปเจอก็ดีใจ เป็นจีกรุบกรุบคือของบ้านเฮาเลยค่ะพี่น้องค่ะเขาตำค่ะตำเหลาเนาะ ว่าแล้วน้ำลายไหล นี่ก็ปุ่นแกมคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อมาละแล้วก็ผักอันมะละแมวลวกลวกไว้ มันสิไปก่อน มาบัดนี้ แซ่บๆขาดไปเลยค่ะยาสั่งพกมานำอยู่เด้อยาสั่ง ยาสั่งแมวก็ไปหาแก้วได้แล้ว เป็นแก้วกาแฟ นี่ค่ะ แก้วกาแฟ ขาดไปเลยค่ะยาสั่งมาได้จ้ะจวดมันก็ แซ่บตลอด แซ่บมาด้วยกันแล้ว แซ่บด้วยกัน แซ่บยามค่ำยามแลง12 ทุ่มแล้ว <laughs> เฮ็ดในห้องคือเก่าค่ะพี่น้อง ข้างนอกแดดยังบ่ไป อยู่ระเบียงคำใหญ่ๆตำ30กีบอิตาลีมาเด้อคำใหญ่ๆตาสดๆ ได้ละสั่งแล้วคือมึนตึบ
C'est quoi ce machin mouillé là que t'as apporté?
น้องครับ มา น้ำเย็น เล่นดีมาก แซ่บเนาะ
Il y avait un rouleau là. Tu l'as vu toi, le rouleau? Tu cherchais là.
วันนี้กินข้าวในบ้านกัน ตอนเนี่ย เนาะ นอนมา มาละ อืม เป็นต้นหน่อย ร้องเพลงฟัง ก็สิซื้อเมียกินฝรั่งเศส หายาก มันก็อยู่นะ
Moi, je sais que c'est le.
มันมีขาย ก็จะเจอ
Ouh, t'as fait des jolis dessins, Lavinia.
แซ่บค่ะ ช่วงดีค่ะ กินร้อนๆเนาะ อากาศหน้าร้อนกินอร่อย ส้มตำ นี่มันกระถิน
Ah oui, 8 heures. Ah bah ça va.
T'as dit 8 heures.
เนาะ แต่บะเขือร้ายป่ะ แต่บะเขือเทศอันนั้นลืมมาโซ ที่นี่มะเขือเทศจะสวยอร่อย ลืมมาโซ ย่าเขาซื้อมาเยอะเลย ขายไปเลยจ้ะ มันแซ่บเนาะ มันขนาดมันจะสวน พวกมัน สวน ปลาร้ามันหน่อย ปลาร้ามันแซ่บ นี่สิ มันแค่น้ำอ่ะ เห็ดงามงามค่ะ อันนี้เห็ดครึ่งหนึ่งเลย มันต้องยำเนาะ กับก้อยเนาะ กินแล้วพากันไปย่างเลย ผักแมว เพราะว่าจะซุปบักเขือ หม้อนึ่งข้าวมาว่าแต่หุงข้าวเหนียว ตักใส่เลย จะได้นึ่งแบบว่า ใส่กระซ้อนนึ่งเอา ใส่สะโต๊ะอะไรนะ ควัน เฮ้ย ไอน้ำ แบบ งาก็เลยก็ นี่ค่ะ เขาเจ้าซื้อไก่มาแบบนั้น
Oui.
Mais tu peux venir.
C'est prêt?
C'est prêt.
ข้าวไก่ บอก นั่นนี่ข้าวกับไก่
I need to cut the bread. That's why I look you. I wait when you finish.
เดี๋ยวพี่นะ พวกคนมานั่งเอาเขียง เอาเขียงมาห้องถาด พออยู่แล้วมานั่งแนมเบิ่งหยังข่อย เอาละ คำนี้เขาเล่มเบิด แบบ ขอขาไปเลยค่ะ อาหารบ้านค่ะ
Non, parce que j'allais dire, mais d'accord.